จันโทปันนาลโสยถามณิโชติลโส ยะถาสัพพิติโยวิวาชันตุสัพพโลโควินาศตุมาเตภวัตวันตลายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทานาสิลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมวาทันติ อายุวันโนสุขังพะลังอัฏฐาสิเมอัฏฐาสิเมยาติมิตาสขาจะเมเปตานังเทตานัง กัจฉาปุเพกตมนุสลังนะหิลุนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนานตังเปตานามาทายเอวันติฐานติยาจโยอายัญจะโคทาขินาทินาสังคามสิสุปฏิทิตาทีคาลาตังหิตายาสถานโสอุปกาปฏิโสยาติธรรมโมจะอายาติทาสิโตเปตานปูชาจกตาอุลาลาพลันจะเพคูนมโนปทินนางตุมเฮหิปุญญังปัสุตังอนาปการติภวตุสาพมังคลังลาขันตุสาพเทวตาสัพพระพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสาพมังคลังลาขันตุสาพเทวตาสาพธรรมานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสาพมังคลังลาขันตุสาพเทวตาสาพสังฆานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเต